สาเหตุที่คนจนยากจนก็เป็นเพราะพวกเขาเกียจคร้านและไม่มีความสามารถ คนที่พูดประโยคนี้คือบุคคลที่นอนอยู่บนพื้นราวกับเป็นคนไร้บ้าน ที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิป แต่สถานะจริงๆของเขา แท้จริงแล้วเป็นมหาเศรษฐีที่มีทรัพย์สินกว่า สิบ ล้าน เขาอยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง จึงตัดสินใจมาร่วมรายการ เพื่อลองใช้ชีวิตแบบคนยากจน เขาเชื่อว่าถึงแม้ตนเองจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นคนไร้บ้าน เขาก็จะหาวิธีการเป็นร้อยเป็นพัน เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ได้ เขาจะไม่มีวันใช้ชีวิตอย่างยากลำบากไปตลอด เหมือนคนยากจนเหล่านั้น ผลปรากฏว่าหลังจากเขาทำงานส่งอาหารไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็เหนื่อยจนร้องไห้ มหาเศรษฐีจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เรามาติดตามเรื่องราวของเขาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
百零蚊食餐飯可能好普通，即係其實原來要賺百零蚊係係要咁樣。
ชายหนุ่มชื่อว่า ลีหมิงเจีย มีชื่อภาษาอังกฤษว่าเอริก เป็นเศรษฐีชาวฮ่องกง หลังจากเรียนจบจากอังกฤษและกลับมาฮ่องกง เขาก็เข้าไปบริหารบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง มีอิสระทางการเงินตั้งแต่อายุยังน้อย ใช้ชีวิตอย่างหรูหราจนคนทั่วไปรู้สึกอิจฉา สิ่งที่เขาทำเป็นประจำ นอกเหนือจากการนั่งเรือยอชต์ส่วนตัว พาสาวสวยออกไปเที่ยวทะเล และเต้นรำอยู่บนดาดฟ้าเรือแล้วก็คือการตีกอล์ฟบนสนามหญ้าสีเขียว ดื่มไวน์แดงจากโพรวองซ์ราวกับน้ำดื่ม เขาชอบเล่นบิลเลียด และมีทักษะโดดเด่น จนได้รับเลือกให้เข้าร่วมในทีมตัวแทนฮ่องกงประเภท English Billiard จะเห็นได้ชัดว่าชีวิตของเขาไม่มีความเกี่ยวข้องกับความยากจนเลย แน่นอนว่าสำหรับเอริกเอง สิ่งที่เขาแสวงหาไม่ใช่ความเพลิดเพลินทางวัตถุ และไม่ใช่การใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองร่ำรวยขนาดไหน ที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้ก็เพราะต้องการแสวงหาคุณภาพชีวิต
我諗我做緊啲嘢睇落幾享受，又唔係純粹嘅一種揮霍嚟嘅，都會係想追求生活質素。越追求呢，個世界越大。
เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง เอริกจึงตอบรับคำเชิญมาร่วมรายการเรียลิตี้ของฮ่องกง ที่ชื่อว่า Rich Mate Poor Mate Series ทีมงานให้เงินทุนเขาไว้แค่ สิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หกสิบห้า บาท เขาต้องใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้าน เป็นเวลา ห้า วันด้วยเงินจำนวนนี้ และแน่นอนว่าเขาสามารถนำเงินจำนวนนี้ไปทำการค้าเพื่อหาเงินเพิ่มได้ ในตอนแรก เอริกมีความมั่นใจมาก เขาคิดว่าตัวเองเป็นหนึ่งในชนชั้นสูงของฮ่องกง ถึงแม้จะไม่มีเงินอยู่ในมือ แต่ก็ยังมีพื้นฐานที่แตกต่างจากคนจนที่เกียจคร้าน และไร้ความสามารถเหล่านั้น ถึงแม้จะต้องเริ่มต้นจากการเป็นคนไร้บ้าน เขาก็จะสามารถใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปได้ภายในเวลา ห้า วัน
用好短嘅時間揾好多唔同嘅方法去令自己唔好處於呢個境況咯。
แต่หลังจากทีมงานเก็บโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าสตางค์ของเขาไปแล้ว เอริกกลับรู้สึกวูบหวงเล็กน้อย ในตอนนั้นทั้งตัวเขาเหลือแค่เงิน สิบห้า เหรียญกับเสื้อผ้าเรียบง่ายชุดนี้ แล้วในฮ่องกง หากไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่ง ก็แทบจะไม่ต่างอะไรกับการเดินอยู่บนถนน โดยไม่สวมเสื้อผ้า กลางดึกอันร้อนอบอ้าว เอริกเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะไปไหน เขาเดินเตร็ดเตร่อยู่บนริมถนน ตอนที่เดินผ่านบาร์หรูแห่งหนึ่ง เขาก็ยิ้มและพูดว่า เมื่อวานผมยังมาดื่มเหล้าหาความสำราญอยู่ในนี้เลย แต่ตอนนี้กลับทำได้แค่สัมผัสลมแอร์จากช่องประตู ถ้าอยากได้งานดีๆ ก็ต้องออกไปหางานให้เร็วกว่าคนอื่น ตอนตีสาม เอริกก็เริ่มหางานทำแล้ว แต่พอพนักงานร้านสะดวกซื้อ บอกให้เขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ เขาก็ทำได้เพียงส่ายหัว เพราะถึงยังไง ตอนนี้เขาก็อยู่ในสถานะคนไร้บ้านที่ไม่มีโทรศัพท์ใช้ หลังจากผิดหวังกับการหางานมาหลายที่ เขาก็จำต้องหาที่นั่งพักก่อน ฝั่งตรงข้ามคือโรงแรมเพนินซูล่าฮ่องกง ที่ตอนนั้นมีราคาแพงที่สุดในฮ่องกง ถ้าเป็นเอริกในวันก่อน ถึงแม้จะต้องพักที่นี่ทั้งปี ก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีเงินแค่สิบห้าเหรียญ ถ้าอยากจะพักที่นี่ก็คงทำได้แค่ในฝัน เอริกทำได้เพียงเก็บกระดาษลังเก่าๆจากกองขยะมาปูนอนใต้สะพาน โดยคิดซะว่าเป็นเตียง เนื่องจากอากาศร้อนอบอ้าว เวลาผ่านไปนานแล้ว เอริกก็ยังนอนไม่หลับ แล้วทันใดนั้น จู่ๆฝนก็ตกหนัก เพียงไม่นาน บริเวณที่เอริกนอนอยู่ก็ถูกฝนสาด ขณะนั้นฟ้ายังไม่สว่าง เอริกจำต้องลุกขึ้นและรีบหลบเข้าไปในสวนสาธารณะเกาลูน ที่นี่มักจะถูกเรียกว่าเป็นห้องน้ำสาธารณะของคนไร้บ้าน สามารถดื่มน้ำ อาบน้ำและเข้าห้องน้ำได้ฟรี เนื่องจากเอริกไม่มีเงิน จึงไม่ได้กินมื้อเช้า เขาจำต้องรีบออกไปหางานทำต่อ แต่เขาก็ยังไม่ได้รับโอกาสให้ทำงาน แถมยังถูกเยาะเย้ยถากถางด้วย
我行咗好多間，但係都真係但求有啖嘢食嘅啫，真係。
誒，揾香港政府最好噶啦！
我又我又想靠自己啊！
啊，香港人唔會靠自己嘅，靠香港政府嘅。
หลังจากพยายามหางานตลอดช่วงเช้า ในที่สุด เอริกก็ได้งานเป็นคนส่งอาหาร ตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำของฮ่องกงคือชั่วโมงละ ยี่สิบแปด ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท แต่เจ้าของร้านกลับจ่ายให้เขาแค่ชั่วโมงละ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ บาท แต่เอริกที่เพิ่งหางานได้ก็ยังมีใจสู้ แม้แต่ทิปจำนวน ห้า ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ ยี่สิบสอง บาท ก็ทำให้เขาดีใจจนยิ้มออกมา เขาพยายามมองแต่ในแง่ดี และพูดติดตลกกับตัวเองว่า ตอนออกมามีเงินแค่ สิบห้า เหรียญ ตอนนี้มี ยี่สิบ เหรียญแล้ว มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงถึง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่หลังจากเอริกทำงานหนักเป็นเวลา ห้า ชั่วโมง สุดท้ายเขาก็เหนื่อยจนหมดแรง และถึงแม้เขาจะตั้งใจทำงานขนาดนี้แล้ว เจ้าของร้านก็ยังไล่เขาออกอยู่ดี เอริกถือเงินค่าจ้างไว้ในมือ แต่ภายในใจรู้สึกเสียใจมากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และบ่นว่าการหาเงินเป็นเรื่องยากจริงๆ
自己覺得，譬如今日做呢五個鐘係自己用咗全力去做嘅，
我好感動添，突然間，其實係開心嘅，即係係即係係做到嘅。百零蚊食餐飯可能好普通，即係其實原來要賺百零蚊係係要咁樣。
หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เอริกก็เหนื่อยล้ามากทั้งกายและใจ เขานั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะ และเริ่มครุ่นคิดถึงการใช้ชีวิต เมื่อก่อนเขาเคยใช้ชีวิตแบบคนรวย แต่ตอนนี้เขากลับเหนื่อยล้าไร้เรี่ยวแรง เพียงเพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป
即係 even 自己今日只係五個鐘，誒、呃，即係都已經用緊咗一大部分嘅力，咁唔好講話去玩啦，犧牲咗或者叫做誒、呃、磨滅咗嗰個人本身好多自己想做嘅嘢。
หลังจากอดนอนติดต่อกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอริกก็เหนื่อยล้ามาก แต่ภายใต้แรงกดดันของชีวิต เขาจำเป็นต้องคว้าโอกาสในการหาเงิน พอเห็นว่ามีคนกำลังพับหนังสือพิมพ์ เขาก็รีบเข้าไปช่วย ถึงแม้อีกฝ่ายจะชักสีหน้าใส่ แต่เขาก็ไม่สนใจ สุดท้าย เอริกก็อาศัยวาทศิลป์ของตัวเอง จนได้ทิปมา สิบ ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สี่สิบสี่ บาท ส่วนคุณลุงที่เก็บของเก่าอยู่ข้างๆ ก็ไม่ได้อยู่ว่าง เขาถือโอกาสตอนที่เอริกไม่อยู่ เก็บกระดาษลังที่เอริกใช้ปูเป็นเตียงเอาไปขายแลกเงิน ร่างกายอันเหนื่อยล้า ประกอบกับความเคว้งคว้าง ทำให้เอริกที่สูญเสียที่พักผ่อน นอนลงตรงมุมกำแพง แต่เขาก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดี พอฟ้าสาง เอริกก็นำเงินที่หาได้เมื่อวานไปกินข้าวเพื่อแก้ปัญหาปากท้องก่อนและปัญหาต่อมาที่เอริกต้องรีบแก้ในตอนนี้ก็คือการหางานใหม่ เขาเล็งเป้าหมายไปที่ร้านอาหาร ภายในช่วงเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เขาไปที่ร้านอาหารแห่งเดิมหลายต่อหลายครั้ง ละทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อขอร้องเจ้าของร้านให้รับเขาเข้าทำงาน แต่เจ้าของร้านก็ไม่ได้ใส่ใจท่าทีของเอริก และไม่คิดจะสนใจเขาด้วย แต่ในตอนนั้น เอริกถูกชีวิตบีบคั้นจนมีจิตใจแข็งแกร่ง เขาตัดสินใจแล้วว่า ถ้าวันนี้เจ้าของร้านไม่ให้เขาทำงาน เขาก็จะทู่ซี้ยืนอยู่หน้าร้านไม่ยอมไปไหน จนในที่สุดเจ้าของร้านก็ประทับใจในความจริงใจของเขา และลองจ้างเขามาทำงาน การทำงานที่ร้านอาหารต้องใส่กางเกงขายาว เช้าวันรุ่งขึ้น เอริกจึงรีบไปหาซื้อกางเกงขายาว แต่เนื่องจากยังเช้าเกินไป ร้านค้าต่างๆยังไม่เปิดร้าน เอริกจึงหมดหนทาง จำต้องละทิ้งศักดิ์ศรี เขาไปที่ร้านซักรีด เพื่อขอยืมเสื้อผ้าที่ลูกค้าไม่ต้องการแล้ว เอริกยืนทำงานอยู่ในร้านอาหารเป็นเวลา หก ชั่วโมง หลังเสร็จงาน เอริกก็ตะเบงเสียงดังว่า นี่เป็นการท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ชัดๆ แต่ถึงแม้จะเหนื่อยล้า เขาก็รู้สึกพอใจงานนี้มาก เพราะที่นี่มีอาหารสำหรับพนักงาน สามารถประหยัดเงินค่าข้าวไปได้ ในตอนนั้น เอริกใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้านมาสามวันแล้ว ประสบการณ์สามวันที่ผ่านมา ทำให้เขารู้สึกสะท้อนใจว่า ถ้าคุณกลายเป็นคนไร้บ้าน ก็อย่าได้คิดว่าจะหลุดพ้นไปจากสถานการณ์เช่นนี้ได้ ความเหนื่อยล้าทางร่างกาย และการสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง จะเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่ล่ามคุณเอาไว้ ให้ติดอยู่ในชั้นล่างสุดของสังคม ด้วยสถานะวัยรุ่นจบนอกที่เคยได้รับการศึกษาระดับสูง ความจริงแล้ว เขามีความสามารถที่โดดเด่น และมีพละกำลังล้นเหลือ แต่นั่นก็แค่ทำให้เขาหางานที่พอจะเอาตัวรอดไปได้ในแต่ละวันเท่านั้น ตอนที่รายการออกอากาศ ในฮ่องกงยังมีแรงงานที่มีการศึกษาต่ำ ที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีอีก เจ็ดแสน คน เมื่อคนกลุ่มนี้ตกลงไปอยู่ในระดับล่างของสังคม ชีวิตของพวกเขาก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นไปตลอดกาล ไร้ซึ่งความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แล้วคนไร้บ้านเหล่านี้มาจากไหน ผู้อำนวยการสมาคมแหล่งชุมชนฮ่องกงบอกกับเอริกว่า ความจริงแล้วก่อนที่จะมาเป็นคนไร้บ้าน คนเหล่านี้ก็เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งและมีศักดิ์ศรี ถึงแม้จะตกงานหรือเริ่มค้างค่าเช่าห้อง พวกเขาก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลฮ่องกง โดยส่วนใหญ่พอคนเหล่านี้ค้างค่าเช่าห้องได้สองเดือน เจ้าของห้องก็จะถือโอกาสตอนที่พวกเขาไม่อยู่ เช่นตอนที่พวกเขาออกไปหางาน แอบมาเปลี่ยนกลอนประตู เอาข้าวของของพวกเขาออกไปไว้หน้าประตู และไล่พวกเขาออก เอริกลำบากตรากตรำอยู่สี่วัน แต่เขารู้สึกราวกับผ่านไปสี่ปี คืนสุดท้ายของรายการ เอริกที่รักความสนุกสนาน ตัดสินใจว่าจะให้รางวัลตัวเอง เขาไปที่สระว่ายน้ำ อาบน้ำล้างเหงื่อบนร่างกาย จากนั้นเขาก็กล่าวว่าจะเช่าห้องเพื่อพักผ่อนบนเตียงจริงๆ ให้สบายสักหนึ่งคืน แต่ค่าเช่าห้องที่แพงลิบก็ทำให้เขาตื่นจากฝัน สำหรับเขาในตอนนี้ แม้แต่จะเช่าห้องกันไม้แบบง่ายๆ ก็ยังจ่ายไม่ไหวเลย เอริกลูบกระเป๋าของตัวเองแล้วเขาก็ต้องยอมรับความจริง และล้มเลิกความตั้งใจ แต่เขาก็ยอมจ่ายเงินซื้อเสื้อใหม่ กางเกงใหม่ และเตียงใหม่ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายตัวขึ้นสักหน่อย ถึงแม้สิ่งของเหล่านี้จะไม่ใช่ของราคาแพง แต่ขอแค่ไม่ต้องสวมชุดเก่า ที่ทั้งชื้นและสกปรก เอริกก็รู้สึกมีความสุขมากแล้ว หลังจาก ห้า วันของการสัมผัสประสบการณ์สิ้นสุดลง เอริกก็กลับไปใช้ชีวิตแบบมหาเศรษฐีของตัวเอง เขาได้รู้จักกลุ่มคนไร้บ้านมากขึ้น จากเมื่อก่อนนี้ไม่เคยสนใจคนเหล่านี้เลย แล้วเขาก็ได้รับรู้ว่าเมื่อก่อนตนเองเคยยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ทำตัวไร้สาระและน่าขันมากเพียงใด ความจริงแล้ว คนไร้บ้านเหล่านี้อาจไม่ใช่คนเกียจคร้านเสมอไป แล้วก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร บางทีพวกเขาก็แค่ตกเป็นเหยื่อของวิกฤตเศรษฐกิจจนต้องสูญเสียทุกอย่าง และเมื่อคนธรรมดาทั่วไปตกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้ ก็จะไม่มีใครสนใจอดีตของพวกเขาอีก ถึงแม้พวกเขาจะเคยคิดที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่ เพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตได้แบบปกติอีกครั้ง แต่พวกเขากลับต้องรับแรงกระทบกระเทือนจากโลกแห่งความจริง ในเมื่อการละทิ้งศักดิ์ศรีไม่สามารถช่วยให้หางานได้ แถมยังโดนคนรอบตัวเยาะเย้ยถักถาง พวกเขาจึงค่อยๆสูญเสียจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่เคยมีมา แล้วท้ายที่สุด พวกเขาก็ทำได้เพียงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางอคติที่คิดว่าพวกเขาเป็นคนเกียจคร้าน ไร้ความสามารถ และไม่พยายามพัฒนาตัวเอง เมื่อคนคนหนึ่งลืมตาขึ้นมาแล้วต้องเผชิญกับคำถามที่ว่า วันนี้จะต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้อดตาย เป็นเช่นนี้ทุกวัน แล้วใครจะยังมีแรงไปพัฒนาตัวเอง และมุ่งมั่นสู้ต่อไปได้อีก หวังว่าจากนี้คนที่ไม่เคยมีชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้ จะไม่ใช้คำพูดดูแคลนคนกลุ่มนี้ หรือคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น และขอให้ทุกคนไม่ต้องเผชิญกับประสบการณ์ชีวิตแบบนี้นะคะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ถ้าชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ